เอาละครับผู้ชมครับก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone กันอีกแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยก็คือผมจะพาไปดูเป็นไอเทมทั้งหมดนะครับใน patch นี้นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรม ห้า ปี Free Fire ฉลองนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีไอเทมอะไรใหม่ๆกันบ้างเรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอเทมทั้งหมดกันเลยดีกว่านะในเกมที่เข้ามาใน patch นี้นะครับที่เป็นกิจกรรมฉลอง ห้า ปีนะครับมีอะไรกันบ้างแล้วสายฟรีได้รับอะไรกันบ้างอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยอันนี้เลยนะครับผู้ชมครับก็คือจะเป็นไอเทมทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาให้ผู้ชมดูนะก็คือจะเป็นกิจกรรมฉลอง ห้า ปีนะครับซึ่งมีไอเทมใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนั้น เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะก็จะมีกล่องสุ่มชุดนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นกล่องที่แจกฟรีนะแต่ว่าของมันแบบดูแบบไม่มีเกลือเลยเหรอคุณผู้ชมครับอันก็ดูแปลกๆอยู่นะครับกล่องตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่อง ห้า ปีนะครับก็จะมีชุดตัวนี้ ซึ่งเคยแจกฟรีไปแล้ว และตัวนี้ก็เคยแจกฟรีไปแล้วหรือเปล่า น่าจะเคยแจกฟรีแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็รู้สึกว่าแจกฟรีไปแล้ว น่าจะเป็นของฟรีทั้ง สาม ชุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะนำมารีแจกฟรีกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือจะเป็นตัวกล่องเหมือนกันเลยนะโอ้โหแล้วก็มีชุดเพิ่มมาชุดหนึ่งก็คือจะเป็นชุดอ่าหนูน้อยหมวกแดงนั่นเองนะครับนี่อ่าชุดตัวนี้นั่นเองนะที่เพิ่มมานั่นเองนะครับอ่ะและต่อมานะครับโอ้โหไอเทมมีเยอะมากเราขอไปกันเรื่อยๆเลยละกันนะครับอ่าต่อมาก็คือจะเป็นแผ่นเสียงนะ Celebration Call นะครับอ่าฉลองครบรอบห้าปีจะเป็นแผ่นเสียงตัวนี้นะครับอ่าก็แจกฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยจะเป็น ยู ไน เอฟ เอฟ ห้า จี เอช Anniversary นะครับก็ฉลองครบรอบห้าปีเหมือนกันมี สอง อันนะครับคุณผู้ชมครับและก็นี่เลยนะครับถ้าเปิดตัวสุดเท่นะครับแพ็ค Ultra Spaceship นะครับนี่โคตรเท่นี่โหยิงแบบเหมือนยอนเลยนะครับมีการกางอ่าเขาเรียกอะไรเป็นแบบธนูนะครับแล้วก็กางขึ้นมาแล้วก็ยิงเนี่ยโหโคตรเท่เนี่ยและที่สำคัญคือมีเป็นตัวสกายวิงด้วยนะจะเป็นเหมือนยานอวกาศนะดูล้ำสมัยดูเท่มากๆเลยนะตัวนี้เนี่ยนี่แล้วก็ท่าทางเนี่ยผมโคตรชอบเลยเดี๋ยวเราดูเต็มๆดีกว่านี่เป็นแบบขี่บอลลูนมานะปุ๊บ นี่แล้วก็มีการยิงธนูอันนี้เท่มากนะครับก็จะเป็นท่าเปิดตัวใหม่นั่นเองเนี่ยสวยจริงๆเลยนะอ่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นโทเค็นห้า ที เอช Anniversary นะฉลองครบรอบห้าปีนะแล้วก็จะเป็นตัวท่าทางใหม่นะ Bubble Dance นั่นเองเนี่ยนี่เป็นแบบมึนหัวนะนี่เห็นไหมเท่จัดเลยนะปุ๊บนี่ตามมาเลยตามมาเลยอ่าแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็น Flying Saucer นะครับคุณครับนี่ก็คือจะเป็นตัวขี่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นยาน ยู เอฟ โอ หรือเปล่านะครับนี่เอ้ยเป็นรูปน้องหมาด้วยนะเป็นรูปน้องหมาด้วยตอนจบเนี่ยก็คือจะมีน้องหมาแลบลิ้นเนี่ยอันนี้คือจะเป็นของ ห้า ปีเหมือนกันนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษแบบสุ่มนะ random นะผมไม่รู้ว่ามันคือเอฟเฟกต์พิเศษยังไงนะแต่แบบเราอยู่ในทีมเนี่ยก็คือเป็นเอฟเฟกต์พิเศษแน่นอนนะ ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะแบบสุ่มอ่างงเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นรูปหมารูปแมว run ไปเรื่อยๆหรือเปล่าแบบสุ่มนะครับดูดีๆนะครับเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่เป็นรูปหมาเห็นไหมก็คือมันจะสุ่มแบบนี้นี่เองนะครับตอนที่แบบมันโดดลงนะมันจะเป็นแบบรูปหมารูปอย่างอื่นนะเห็นไหมเป็นรูปห้าปีบ้างเป็นรูปหมาบ้างอะไรบ้างโหนี่ก็คือน่าจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษที่มันถูกซ่อนอยู่นะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะเป็นท่าทาง leader นั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับผู้ชมเห็นตัวอ่าเป็นรูปอะไรกันบ้างนะครับตอนมันเปลี่ยนผมเห็นเป็นหมารอบนึงแล้วแล้วก็เห็นเป็นรูปห้าปีรอบแล้วนี่แล้วก็เห็นเป็นแบบเหมือนรวงผึ้งรอบนึงแล้วนะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์พิเศษเหมือนกันนะครับตัวนี้ถูกซ่อนอยู่ในท่าทางนี้ละกันนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็น skin บิ๊กฟุตตัวนี้อาจจะแจกฟรีนะครับคุณครับหรือไม่ก็ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้ต้องแจกฟรีตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนนะครับคุณครับสามสี่อันนี้เนี่ยแจกฟรีแน่นอนนะครับนี่มอเตอร์ไซค์คริสตัลด้วยนะครับนี่ตัวนี้ด้วยนะครับรถสปอร์ตคริสตัลเนี่ยอาจจะมีแจกฟรีสักอันหนึ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่แล้วก็เป็นตัวบิ๊กฟุตตัวนี้ด้วยนะครับอ่าห้าปี anniversary นะครับตัวนี้ชื่อห้าปี anniversary ตัวเดียวนะเอ้ยตัวนี้ก็ชื่อห้าปี anniversary นะครับตัวที่ชื่อห้าปี anniversary มีตัวนี้ตัวเดียวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่แจกฟรีนะครับครับนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยอาจจะแจกฟรีนะครับต่อมาก็คือจะเป็นไอวอลนั่นเองนะครับ binary call นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบสีม่วง diamond อะไรประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็พร้อมกับตัวตัวนี้ด้วยนะครับ Universe อ่า Shatter นั่นเองนะครับเคยสงสัยว่าอนาคตมันมีอะไรนี่ก็แสดงอาวุธเวลาสังหารด้วยผมก็งงว่าไอวอลเนี่ยมันสังหารคนได้ด้วยเหรอคุณครับงงเลยเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นโค้ดนะครับเป็นตัวเลขโค้ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวมาก็คือจะเป็นตัวคริสตัลอ่าตัวนี้น่าจะแจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเป็น skin ระเบิดที่ย้อมแมวนะดูดิมันเป็นของบูย่าแต่มาเปลี่ยนสีให้เป็นสีนี้นะครับ <laughs> แบบย้อมแมวได้แบบค่อนข้างแบบ <laughs> โจ่งแจ้งเกินไปเปล่าอ่ะ เออผมลืมบอกไปนะครับอ่าพวกโทเค็นสีแดงอันนี้อย่าไปใส่ใจมันนะครับก็คือจะเป็นน่าจะเป็นการดึงข้อมูลมานะก็มันแบบอ่าไม่ได้แจกฟรีแบบนี้แล้วบางอันก็อ่ามีกิจกรรมให้เล่นฟรีไม่ใช่แบบเอาโทเค็น เอฟ เอฟ มาแลกนะอย่าไปใส่ใจตรงนั้นดีกว่านะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นตัว Universe อะไรเนี่ย Universe Shatter เหมือนกันนะเป็น skin ระเบิดนะอันนี้สวยนะครับตัวนี้ก็ขายแน่นอนเลยนะครับนี่อ่าเป็นระเบิดแบบนี้เลยนะครับนี่ปึ๊บนี่เป็นแบบเหมือนของตัวปืนเลยนะครับเหมือนแบบ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เลยนะครับอ่าเอฟเฟกต์เดียวกันเลยครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะแล้วก็ skin หมัดนะหมัด limited พันนั่นเองเนี่ยก็คืออย่าประเมินค่าของมันต่ำเกินไปนะอันนี้เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับเป็น skin หมัดใหม่ห้าปีนั่นเองนะครับสวยมากมีหมัดมาตัวเดียวนะในสำหรับ patch นี้เนี่ยมีมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น skin เคียว Dark Rose นั่นเองนะครับนี่แสงไฟที่ส่องสว่างท่ามกลางสุสานนะครับนี่ก็คือจะเป็นแบบแนวปีศาจนะอ่าทำไมมันหายท้องแบบเนี้ย นี่เลยนะโอ้มันหมุนแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวนี้อ๋อก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับนี่อืมเป็นหัวกะโหลกนะครับ ต่อมาจะเป็นไม้เบสบอลดิจิตอลนั่นเองนะครับนี่ห้าปีตัวนี้อาจจะแจกฟรีมีส่วนนะเพราะว่าเอฟเฟกต์น้อยมากแล้วก็เป็นขึ้นชื่อว่าห้าปีด้วยนะตัวนี้ก็ไม่แน่อาจจะแจกฟรีเพราะว่าคล้ายๆย้อมแมวเป็นแบบของตัวอะไรคุณครับแบบที่แบบเป็นสีธาตุนะก็เป็นแบบ ของเต่าอ่ะผมจำได้ว่าแบบคล้ายๆกับตัวเต่าที่เขาเคยแจกฟรีเนี่ยอ่าต่อมาก็คือจะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Starring อ่า Conqueror นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตัว skin ปืนอัปเกรดใหม่นั่นเองนะครับอ่าเลเวลหนึ่งถึงเลเวลเจ็ดก็ประมาณนี้เลยนะครับเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะไปดูเต็มได้นะว่าอ่าเอฟเฟกต์พิเศษของเขาคืออะไรนะครับครับแล้วก็มันดียังไงสำหรับปืนตัวนี้รีวิวไปแล้วด้วยนะไปดูได้ที่มุมขวาตัว i แล้วกันนะครับนี่ไปกดดูได้นะครับต่อมาจะเป็น skin คริสตัลอ่า Pixel Silencer นะครับก็เราเชื่อมโยงถึงกันนะตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะขายนะมากกว่านะเพราะว่าแบบเอฟเฟกต์เยอะจัดนะต่อมาก็คือจะเป็นคาตานะตัวสีม่วงตัวนี้เลยนะครับนี่อ่าโคตรเท่ สวยนะครับผมว่าอ่าสวยจัดแหละแล้วก็จะเป็นมีดหัวตัดนะครับอ่า อ่ามีดหัวตัดตัวนี้อาจจะแจกฟรีนะครับแล้วก็ skin ปืนใหม่เนี่ยอ่า Treatment Sniper นะเป็นปืน Treatment กันนะครับตัวนี้อ่าเป็นระยะแล้วก็เจาะเกราะหรือลดความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นตัวกรอซ่าอ่า Steering นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นแอร์บงแอร์บอร์ดนะนี่แอร์บอร์ดตัวนี้เลยนะครับนี่แล้วก็เป็นไทเทเนียมฮาร์สเน็ตนั่นเองนะครับอ่ะ นี่แล้วก็ห้าปีตัวนี้แจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น skin ร่มชูชีพนั่นเองนะไม่น่าจะขายหรอกมั้งอ่าประมาณนี้เลยนะครับนี่แล้วก็จะมี Universe Shatter ด้วยนะครับก็คือจะเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับค้นหาประตูสู่อนาคตนะครับนี่เป็นแบบเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะเป็นกระเป๋าระดับตำนานเลยนะเปลี่ยนแปลงด้วยดูดิมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยดูดิมีมีแบบเหมือนปีกเหมือนปีกแมลงเลยนะตรงนี้แล้วก็เลเวลสองก็จะเป็นประมาณนี้เลเวลหนึ่งก็เล็กประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าเหมือนกันนะจะเป็น skin กระเป๋าประตูสู่อนาคตเหมือนกันนะครับนี่ก็จะแบบดูแบบเหมือนแบบล้ำสมัยมากครับดูดิ นี่เลเวลหนึ่งก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นกล่องศพอ่าสุสานนั่นเองนะครับเป็นกล่องศพสุสานแล้วก็โปรไฟล์ banner อ่า banner แล้วก็มีชุดด้วยกันสี่ชุดนะครับครับนี่ซึ่งผมคิดว่าชุดผู้หญิงที่แจกฟรีก็คงจะเป็นตัวนี้แหละที่แจกฟรีหรือไม่ก็ตัวนี้ตัวนี้ไม่น่าแจกฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าแจกฟรีนะครับในกิจกรรมห้าปีนะครับก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ดีนะว่าจะมีอะไรกิจกรรมอะไรน่าตื่นเต้นยังไงนะแต่ว่าชุดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแจกฟรีนะก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงคนนี้เลยนะครับนี่กางเกงตัวนี้รองเท้านี่แล้วก็ทรงผมนี้เลยนะครับต่อมาก็คือจะมีอีกสองชุดนะอ่ะตัวนี้ก่อนดูรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับนี่ก็คือจะเป็นเสื้อตัวนี้อ่ากางเกงตัวนี้โอ้ยกางเกงขาม้าเลยนะครับนี่ขาบานเลยนะโคตรเท่ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นรองเท้านะครับแล้วก็ทรงผมนะอุ้ยทรงผมเป็นแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยฮิปฮอปฮิปฮอปเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นตัวชุดผู้ชายอีกสองชุดนะครับคุณครับเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับอ่ะตัวนี้เป็นเซตกับผู้หญิงตัวนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับคุณครับอ่าทรงผมก็ประมาณนี้เลยนะไม่แจกฟรีหรอกคุณผู้ชมครับอ่าชุดที่แจกฟรีก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงนะส่วนใหญ่ก็คือจะแจกผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าน่าจะแบบคนเล่นส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ชายมากกว่าก็เลยแบบแจกชุดผู้หญิงเนี่ย เออ นี่แล้วก็จะเป็นเสื้อตัวนี้น่าจะสุ่มนะครับ น่าจะมาในตู้อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่า เป็นแพ็ค Golden อ่า Fortunetic นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Pixel ตัวนี้เนี่ยผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วนะ เวลาไปตั้งหน้าเกาะรอนะครับ ใครที่แบบดองไว้นะ น่าจะมีอยู่นะ เป็นเลขห้าเลยเห็นไหมจะเป็นเหมือนบันไดขึ้นสู่อนาคตนะ แล้วก็จะเป็นเลขห้าประมาณนี้เลยนะครับ นั่นแล้วครับก็คือจะเป็นไอเทมใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะ ชอบไอเทมไหนมากที่สุด หรือว่าไม่ชอบอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah.